ช่วง Singha World of Speed ต้องบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสำหรับโรบินไรค์โคเน่นลูกชายของ ดิไอซ์ แมน คิมี่ไรค์โคเน่น อดีตนักขับแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันปี สองพันเจ็ด ที่ล่าสุดเจริญรอยตามคุณพ่อคิมี่เข้าสู่วงการแข่งรถล้อเปิดโดยการเข้าแข่งขันรถคาร์ทหลากหลายรายการในยุโรปรวมถึงล่าสุดมาร่วมแข่งขันรถคาร์ทรายการ Rotax Max Challenge International Trophy Asia ที่สนามพีระคาร์ทเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีประเทศไทยซึ่งโรบินไรค์โคเน่นคือหนึ่งใน ห้าสิบเอ็ด นักขับที่ลงชิงชัยในรายการนี้เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันแกรนด์ไฟแนล สองพันยี่สิบห้า ที่บาห์เรน หลังในปีที่ผ่านมาโรบินเริ่มต้นเส้นทางรถคาร์ทกับ ซี อาร์ จี คาร์ท ทีมแข่งของอิตาลีที่เคยสร้างชื่อนักขับระดับโลกทั้งนิโค รอสเบิร์ก ลูอิส แฮมิลตัน และแม็กเวอร์สเตเพนมาแล้ว ทั้งนี้ในช่วงที่คิมี่ไรค์โคเน่นลงแข่ง เอฟ วัน ให้กับทีม อัลฟาโรมิโอ ทีมในความสนับสนุนของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเรามักจะเห็นเจ้าหนูโรบินติดตามคุณพ่อและคุณแม่มาที่สนามแข่งเป็นประจำซึ่งการที่คิมี่พาลูกชายมาแข่งขันรถคาร์ทในเมืองไทยครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการกลับมาสู่ดินแดนที่เขาเคยทำหน้าที่เป็น Global Brand Ambassador ให้กับสิงห์คอร์ปอเรชั่นและเป็นผู้วางรากฐานให้กับโครงการสิงห์คาร์ทคัพมาอย่างต่อเนื่องในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา